ตอนนี้ผมระดับสิบเอ็ดแล้วนะ อีกสองระดับก็จะกลายเป็นหัวไชเท้าที่ใหญ่กว่านี้แล้ว ไปเลยไปเลย กินเห็ดต่อเลยครับ คราวนี้จะได้กินเห็ดที่ใหญ่ขึ้น จะคอยดูว่าแบบนี้จะมีประสบการณ์เยอะๆไหมครับ แต่ปริมาณจุดกลางวิวัฒนาการยังเหลืออีกเยอะแยะจากระดับสิบเก้าอ่ะ ปริมาณจุดกลางวิวัฒนาการใหญ่ขนาดนี้ แต่เห็ดใหญ่ขนาดนี้เพิ่มนิดเดียวเองอ่ะ น่าจะต้องวิวัฒนาการด้วยการแข่งขันแล้ว ก่อนเข้าประกวด ผมกินปริมาณจุดกลางวิวัฒนาการเยอะแยะอย่างเท่าที่ควร เพราะว่าจะได้ขึ้นระดับให้เร็วๆอ่ะ